ที่โสพลเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทเจ้าอาวาสวัดปากคลองมหาข้าวประกอบพิธีเบิกเนตรเจิมปิดทองและประพรมน้ำพระพุทธมนต์ พระรูปจำลองพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า
นะครับอีกครู่หนึ่งนั้นเราจะประกอบพิธีสงฆ์ โดยตามกำหนดการนั้นก็จะได้
นำเรือหลวงลันตามาจัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จังหวัดกระบี่ การประสานงานได้รับการตอบรับจากกองทัพเรือด้วยดี จนได้รับการควรที่จะต้องจัดสร้างพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมและแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านในฐานะที่พระองค์ท่านทรงเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย อย่างหาที่เปรียบไม่ได้อีกทั้งยังเป็นปูชนียสถานให้แก่เยาวชนและประชาชนธันวาคมพุทธศักราช 2555 ขึ้น2 ค่ำเดือนอ้าย เป็นวันแห่งมงคลเลิศองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จึงของพระองค์ท่านสืบต่อไป สำหรับการจัดสร้างพระอนุสาวรีย์นั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้จัดให้มีพิธี
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
รัตนา
สัพพะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะมิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณ
นุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัฏ
ฐเว อ
เนก หันตราย ยติเกภวัสมิงเต ขินปิจาอวิโรธิชันธานิพันติทิรายทายัมปฏิโภอิทัมปิสัง
เกรัต
นังปณิตังเอ เตนะ
ครับขณะนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสุทธิโสพล เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทเจ้าวาดวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท กำลังประกอบพิธีเบิกเนตรเจิมปิดทองและประพรมน้ำพระพุทธมนต์พระรูปจำลอง และสายสิญจน์นั้นนะครับที่ ท่านจับอยู่เมื่อเสร็จพิธีท่านก็สามารถดึง ไปเป็นวัตถุมงคลของท่านได้นะครับ พันเต้พันแพทย์สาธารณสุขนะครับ ท่านสส สุชินชวน และคุณวนิดา ท่านผู้มีเกียรติครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็ได้ท่านอย่าเพิ่งขึ้นไปนะ ตอนนี้เนื่องจากว่าพิธียังไม่เสร็จนะครับ พิธี
เถิดนา สิทธิลาโภนิรันตรังลาภสิ่งใดๆจงหลั่งไหลหล่อล้น
ที่ประดิษฐานบนเรือหลวงลันตานะครับขณะนี้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลยังคงรำถวาย